เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ ระหว่างการยิงแบบ เฟดอเวย์ และการยิงธรรมดา จะมีโอกาสยิงลงแตกต่างกันไหม เดี๋ยวเราไปหาคำตอบในคลิปนี้พร้อมๆกันนะครับ ไป let's go ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณ หนึ่ง บาทจากคุณวรวิทย์คล่องณรงค์นะครับ พร้อมกับข้อความว่าให้ยืมครับ ให้ยืมจริงๆหรอ <laughs> แล้วก็ขอบคุณ ห้า บาทกับอีก ยี่สิบสี่ สตางค์จากคุณชัยพลทองสองยอดนะครับ คนนี้ก็ไม่ได้ฝากข้อความไว้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ แปด บาทจากคุณกิติศักดิ์สุดยอดนะครับ พร้อมกับข้อความว่าหมดแล้วพี่เป็นกำลังใจให้ โอ้หมดแล้วเหรอ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ สอง บาทจากคุณขจรศักดิ์กัญญาประสิทธิ์นะครับ พร้อมกับข้อความว่าโดเนทเกม ก็ขอบคุณครับสำหรับการสนับสนุน แล้วก็ขอบคุณ สอง บาทจากคุณเศรษฐวุฒิติ๊บกันเงินนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พร้อมกับข้อความว่าทำคลิปดีเอาไป สอง บาท ก็จะพยายามทำคลิปให้มีคุณภาพขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ขอบคุณ สี่ บาทจากคุณนาราดีแซะอาลีนะครับ พร้อมกับข้อความว่าเอาผมออกคลิปด้วยนะ ก็จัดให้แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าๆด้วยนะครับ ส่วนใครที่โดเนทมาแล้วนะครับ แล้วผมยังไม่เอาขึ้นคลิปให้ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกันเนาะ เพราะว่าถ้าผมเอามารวมกันหลายๆคนเนี่ยคลิปมันจะยาวไปนะ ก็ขออภัยด้วย เชิญรับชมคลิปกันต่อนะครับ ไป สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม SLAM DUNK ในเซิร์ฟไทยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างการยิงแบบ เฟดอเวย์ และการยิงธรรมดานะครับ ว่าโอกาสยิงลงของสองอย่างนี้จะมีโอกาสยิงลงแตกต่างกันไหมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบในคลิปนี้นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกโคชิโนะมาทดสอบในคลิปนี้นะครับ เหตุผลง่ายๆเลยก็คือ เพราะผมปั้นมันนะครับ <laughs> ตัวโคชิโนะนะครับก็จะมีท่า fade ของมันนะ ก็จะเป็น skill นี้นะครับ เป็นการ fade ที่ธรรมดาปกติเลยนะ ทั่วๆไป นี่แบบนี้เลย ก็จะมาลองกันในท่านี้นี่แหละ จริงๆอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากลองก็จะเป็นมิซิอินะครับ ไอ้ท่า fade ท่านี้นะครับที่ผมอยากลอง แต่ที่ผมไม่เลือกมิซิอินะครับ เพราะว่าผมทำมิซิอิไปหลายคลิปแล้วไง เลยไม่อยากจะให้มันซ้ำกันเยอะเนาะ ก็ขอเป็นตัวอื่นบ้าง ก็มาเป็นตัวโคชิโนะนี่แหละ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเล่นตัวนี้กันอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายกติกากันบ้างนะครับ ว่าในการทดสอบครั้งนี้นี่กติกาเป็นยังไง ก็กติกาในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งการชูตออกสองแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบ fade แล้วก็ไม่ fade นะครับ สองอย่างนี้นะครับ ก็จะยิงคนละ ห้าสิบ ลูกนะ fade ห้าสิบ ลูก แล้วก็ไม่ fade ห้าสิบ ลูกนะ ก็รวมกันได้ร้อยหนึ่งพอดีอ่ะก็จะมาดูนะครับว่าใน ห้าสิบ ลูกเนี่ยใครจะยิงลงได้เยอะที่สุด หรือว่าใครจะยิงพลาดเยอะที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกันเลยนะครับไปอ่ะและอีกอย่างนะครับเพื่อนๆก็มีบางคนนะครับมาเม้นบอกผมว่าเข้าโหมดซ้อมยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะว่ามันเข้ายังไง หลายๆคนนี่ก็น่าจะรู้แล้วนะ ผมก็จะมาบอกคนที่ไม่รู้แล้วกัน วิธีการเข้านะครับ เราก็เลือกมาที่โหมดเดียวก่อนนะอันล่างสุดอ่ะกดเข้ามา แล้วก็เลือกที่ฝึกซ้อมอันกลางนะครับอ่ะกดเข้าไป เข้ามานะครับ มันก็จะมีสามแบบให้เลือกนะ เราก็เลือกอันขวาสุดนะครับ เป็นฝึกซ้อมอิสระนะอ่ะเข้ามาเลย นี่นะครับ มันก็จะให้เลือกตัวที่เราจะเอาไปฝึกนะ แล้วก็จะมีบอทอีกฝั่งนะครับ ให้เราเลือกตัวเหมือนกัน ในโหมดนี้นะครับ มันจะอิงจากตัวละครที่เราอัพจริงๆเลยนะครับ รวมถึงบอทฝั่งเขาด้วยนะครับ มันก็จะบวกเหมือนกัน รูนก็ใส่เข้ามาได้นะ แล้วก็พวกศักยภาพอะไรก็ใส่มาได้เหมือนกัน อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเข้าโหมดฝึกซ้อมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในโหมดฝึกซ้อมแล้วนะ อ่ะมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบจากการยิงธรรมดากันก่อนนะ เป็นการยิงที่ไม่เฟดอเวย์นะครับ อ่ะเราก็จะมาชูตเส้นสามแต้มตรงกลางเลยนะครับ ตรงนี้ มาดูกันว่าจะยิงลงไปทั้งหมดกี่ลูกนะครับ อ่ะโอเค ไปเลยลูกแรก เฮ้ย ลูกแรกมาก็ลงเลยครับ ถือว่าแม่นใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองอีกลูกนึง เป็นลูกที่สองนะครับ อ่ะลูกนี้ไม่ลง อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเร่งคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมเสียเวลามากเนาะ ก็ฟังเพลงไปเพลินๆนะครับ ไปลุยกันต่อครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงลูกที่ห้าสิบแล้วนะอ่ามาดูกันว่าจะปิดฉากได้อย่างสวยงามหรือไม่ อ่ะไปดูกัน ห้าสิบนะครับไม่ลงนะครับลูกนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดสอบยิงแบบไม่เฟดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่การยิงแบบเฟดอเวย์นะ อ่ะโอเค อ่ะครั้งนี้เรามาทดสอบการเฟดยิงดูนะบางทีผมอาจจะยืนไม่ค่อยตรงเลยนะครับก็ขออภัยด้วยผมก็จะพยายามทำให้มันนิ่งที่สุดนะเพื่อให้มันเท่าเทียมกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลูกแรกเลยแล้วกัน มาดูครับว่าจะลงตั้งแต่ลูกแรกเหมือนกับการชูตแบบไม่เฟดหรือเปล่า อ่ะมาดูกันนะครับ ลูกแรก เฮ้ยลงว่า ถือว่าแม่นอยู่แล้วเนี่ย ไหนดูลูกสองดีว่าจะลงอีกหรือเปล่า เฮ้ยคุณผู้ชมครับลงว่ะเอาว่ามีสิทธิ์นะเนี่ย เดี๋ยวต้องรอชมกันดูนะครับว่าจะยิงลงมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับไป let's go อ่าตอนนี้เราก็มาถึงลูกที่ห้าสิบนะครับก็เป็นลูกสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกสุดท้ายนี้จะยิงลงหรือเปล่า ไปเลย ก็ไม่ลงนะครับลูกที่ห้าสิบ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการยิงแบบ เฟดอเวย์ นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าแบบไหนยิงได้เท่าไหร่และแบบไหนยิงได้มากกว่ากัน อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบการยิงแบบ เฟดอเวย์ และไม่ เฟดอเวย์ นะครับผลสรุปก็ดังนี้เลยนะครับการยิงแบบไม่ เฟดอเวย์ นะครับภายในห้าสิบลูกยิงลงไปทั้งหมดยี่สิบหกลูกนะครับส่วนการยิงแบบ เฟดอเวย์ นะครับยิงลงไปทั้งหมดยี่สิบหกลูกเช่นกันครับ ผลสรุปก็คือยิงลงเท่ากันนะครับอ่ะ ก็ครั้งนี้นะครับไม่มีคลาดเคลื่อนเลยนะก็ยี่สิบหกเป๊ะเท่ากันเลยก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการยิงแบบเฟดและไม่เฟดนี้ไม่แตกต่างกันนะก็ถือว่าจะยิงแบบไหนก็มีโอกาสยิงลงเท่ากันนะครับ สำหรับโคชิโนะนะครับการเล่นจริงก็ควรที่จะเฟดยิงนะเพราะสามารถทำให้หลบบล็อกและหลบรบกวนได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ